ถ้าสมมุตินะพี่หนึ่งเขา ไม่อยากที่จะเจอพี่หนึ่งขึ้นมาจริงๆ มันจะทำให้พี่หนึ่ง ไม่รักตัวเองอีกไหมอะ
ไม่หรอกครับ
ทำไมอะ
ก็เขาไม่อยากเจอเราเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปให้ได้ครับ
ด้วยโอกาสที่เรามีนะ
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติ ตอนเนี้ยเต้ยไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า อยากบอกอะไร ผ่านเต้ยไปบอกเขาไหม
ก็อยากจะฝากพี่ไปบอกเขาว่าผมออกไปเนี่ยอีก1 เดือนเนี่ยผมจะบวชผมอยากให้เขามาครับ
ทำไมถึงคิดอยากตามหาพ่อจริงจังความคิดนี้เริ่มมาตอนไหนพี่
ก็ นี่แหละครับ เพราะว่าตอนอยู่ข้างนอกก็แอบไปส่องเฟซเขาอะไรแต่ว่าไม่กล้าแอดไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็กลัวกลัว
งั้นแสดงว่าคิดถึงมานานแล้วสิไม่ใช่เริ่มต้นจากตรงนี้ดิ
ก็ถามว่าคิดถึงไหมก็ มีก็ไม่ได้ถึงกับคิดถึงก็เราอยากจะเจอเขาสักครั้ง แล้วก็ที่สำคัญว่าออกไปผมจะบวชด้วยไงก็เลยอยากจะเจอ
อ๋อ เคยถามแม่ไหม เราเคยถามแม่ไหมพ่อเป็นใคร พ่ออยู่ที่ไหน
เคยครับ
ถามตอนไหนอะ
ก็ถามส่วนมากจะถามช่วงเด็กๆแล้วเขาก็ไม่ตอบเราเราก็ไม่กล้าถามเขา
แม่เป็นคนยังไงสำหรับพี่หนึ่ง แม่กับยาย
ก็ดีครับดูแลผมดีครับ
เหรอเป็นดุไหมเป็นคนดุไหม
ก็ดุบ้างเป็นบางเรื่อง
ดุบ้างตอนเราดื้ออย่างงี้ป่ะ
ครับ
<laughs> แล้วคุณยายเป็นไงครับ
ยายก็รักเราหน่อยครับ
รักเรามากงั้นย้อนถามอีกนิดนึงตอนที่เราเข้ามารอบหนึ่งรอบสองรอบสามเนี่ยการที่เราเข้ามาอยู่ข้างในเนี่ย เราเห็นแม่กับยายเสียใจไหม
เห็นครับ
เหรอได้มีโอกาสคุยกันไหมครับ
ก็มีครับ
เหรอเขาว่าไงบ้าง
เขาก็มาเยี่ยมเขาก็ไม่รอบแรกสองรอบแรกเขาก็ไม่ค่อยได้ว่าอะไรพอรอบสามรอบนี้ครับ ยายก็บอกว่าให้เลิกนะเพราะว่าเขาไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คำว่าไม่ไหวของเขาคืออะไร
คือว่าเขาแก่แล้วครับ
เขาแก่แล้ว
เขากลัวว่าเราออกไปแล้วไม่ได้เจอเขาอะไร
โอ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมกลัวที่สุดเลย
้ เราเพราะเรารักเขามากใช่ไหม
ครับ
เราได้ยินประโยคนี้จากยายแล้วทำไงอะพี่
เนี่ยแล้วก็คือว่าพอได้ยินรอบนี้ก็มันทำให้ผมเนี่ยคิด อยากจะเลิกด้วย
ถ้า คุณยายกับคุณแม่ดูรายการเต้ยเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับเขาผ่านสื่อตรงนี้ไหมครับ
ไม่รู้จะบอกอะไรครับแค่รักพวกเขามากๆครับ
เขาเป็นอีกหนึ่งจุดเล็กๆหรือยิ่งใหญ่ก็ไม่รู้ที่เป็นจุดเปลี่ยนของความคิดพี่หนึ่งนะ อดีตที่เคยพลาดพลั้งยังโชคดีนะครับที่อย่างน้อยนช.1ยังเหลือคนที่รักรออยู่ข้างหลัง แต่ก้าวต่อไปกับความหวังเรื่องพ่อไม่รู้เลยว่าจุดนี้เขาจะถูกยอมรับมากน้อยแค่ไหน เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า